สวัสดีครับ ผม Plant3Dtutor ครับ วันนี้ผมจะ มาเสนอเทคนิคเรื่องการเดินท่อนะครับ หรือที่ว่าไป routing ในแบบของ pipe offset นะครับ คือจะเป็นการเดินท่อที่สามารถที่กำหนดระยะห่างจากอย่างเช่นท่อเส้นนี้ห่างจากต้นเสานะครับ ที่ center นะครับ ถึง center ระยะ 600 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คำสั่ง move ในการเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ เราจะมาดูที่ตรงนี้นะครับ คือจะใช้ในส่วนของการ ใช้งาน Auto Pipe Routing นะครับ โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงว่าก็คือระยะจุดหักนี้ลงมาเท่าไหร่นะครับ เราจะเดินวิ่งเข้าไปหา แล้วก็ใช้ในส่วนของ Auto Pipe Routing จัดการให้เป็นแนวท่ออย่างนี้แบบอัตโนมัติครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มต้นด้วยขนาดท่อที่เราเลือกใช้เลยนะครับ ที่ Home นะครับ แล้วก็ที่ Pipe Extension ตรงนี้นะครับ เลือกขนาดท่อเป็นขนาด 8 นิ้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ piping Spec ที่ใช้เนี่ยจะเป็น Carbon Steel 150 หรือ CS 150 นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็มาดูจุดที่ผมจะเริ่มเดินนะครับ ผมจะเริ่มเดินจากปลายแหลกด้านนี้นะครับ และผมก็อยากทราบว่า จาก center ของ คอลัมน์นะครับ จนถึง bottom of pipe เนี่ยห่างเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมจะใช้คำสั่ง di นะครับ หรือคำสั่ง distance นะครับ enter นะครับ แล้วก็ เลือกที่ current นะครับท่อนะครับ แล้วก็เดินมา หานะครับ end point ตัวนี้จะเป็นจุดตัดของ grid พอดีนะครับ ก็จะได้ระยะเท่ากับ 300 นะครับ เราทราบแล้วว่าจากตรงนี้ 300 เพราะฉะนั้นท่อเส้นต่อไปเนี่ยก็จะ offset มาที่ระยะ 600 นะครับ เอาละทีนี้ก็มาดูที่ ส่วนตรงนี้นะครับ elevation and routing นะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของการ route นะครับ ก็จะมีมิติของการ route เป็น top of pipe center of pipe แล้วก็ bottom of pipe นะครับ ถ้าหาก drop down ลงมาตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งอื่นให้เลือกอีกนะครับในการเดินนะฮะ แล้วก็ถ้า drop down ตรงนี้มานะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของการ offset ในแนวนอนนะครับ ในส่วนของ offset connect ตรงนี้นะครับ ก็จะมี horizontal คือแนวนอนนะครับที่ x y vertical ก็ในแนวแกน z นะครับ ตรงนี้ก็จะลองดูในแนวนอนนะครับ ตรงนี้ 300 ก็ ต่อไปห่างจาก 300 เป็น 600 นะครับ ผมให้ค่าไปนะครับ 600 จากนั้นนะครับ ผมก็จะ reference กับตำแหน่งเดิมนั่นคือที่ center ของ beam ที่นี่นะครับ แล้วก็ทำการกด route ไปที่นี่นะครับ จากนั้นเพื่อให้เข้าแม่นยำยิ่งขึ้น ผมจะใช้ override snap นะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ กด shift และคลิกขวานะครับ ขออภัยเลือก end point น่าจะเข้าแล้วนะครับ ตรงนี้ end point ที่นี่ จากนั้นเลือกเดินดูนะครับ เขาก็จะ offset มาเห็นไหมครับ ระยะห่างโดยจาก center beam ที่นี่นะครับ จากนั้นแล้วก็ route นะครับ มายาวเลยนะครับ ยาวมาอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้พอถึงจุดตัดนะครับ ที่คอลัมน์ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ดูผลที่เขาทำนะครับ เขาก็จะเป็น elbow แล้วก็ offset มาทันทีนะครับทำให้เราจัดการแบบได้สะดวกขึ้นนะครับ ทีนี้ผมจุดคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ ผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกขวา enter นะครับ จากนั้นเมื่อเรียบร้อยแล้วผมก็ไปเคลียร์ในส่วนของ horizontal offset นะครับออกโดยใส่ค่าเท่ากับ0เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาดูนะฮะในส่วนของตำแหน่งท่อ ปรากฏว่านะครับมันกินท่อนะครับ เพราะผมไม่ได้เซตในส่วนของตำแหน่งท่อให้เป็น bottom of pipe ไว้นะครับ แต่ตรงนี้แก้ไขง่ายๆครับ โดยการใช้งานในส่วนของคำสั่ง elevation นะครับ ที่จะเป็นตรงนี้นะครับ นะครับ ที่ change pipe elevation ที่นี่ครับสามเหลี่ยมเล็กๆนี่นะครับ แต่อันดับแรกต้องเลือกท่อให้หมดก่อนนะครับ และต้องทราบความสูงของ rack ด้วยว่าสูงเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมก็มาเช็คความสูงของ rack นี้ก่อนนะครับ ที่บริเวณผิวของ beam นะครับ ผมใช้คำสั่ง ID นะครับ ทีนี้ผมก็กดคลิกซ้ายนะครับที่ nearest ที่นี่ปุ๊บนะครับในแนวแกน Z ตรงนี้เท่ากับระยะ 3,000 นะครับ เพราะฉะนั้น bottom of pipe เท่ากับ 3,000 นะครับ ผมใช้คำสั่งหนึ่งเพื่อ select ท่อทั้งหมดที่ผมเดินนะครับ โดยการคลิกที่ท่อเส้นใดเส้นหนึ่ง จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วเลือกในส่วนของคำสั่ง add to selection แล้วเลือก entire line number นะครับเขาจะถูก connect หมดเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ไปจัดการเรื่องของ pipe elevation ที่นี่นะครับ โดยการคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับทีนี้ก็ซูมเข้ามานะครับ เขาก็จะมีตำแหน่งเกิดขึ้นเห็นด้าน top ไหมครับ มี top นะครับ ด้านซ้ายมือขวา center นะครับ แล้วก็ bottom of pipe อยู่ขวามือนะครับ เพราะฉะนั้นผมกด tab เข้าไปนะครับ แล้วปรับค่าเป็น 3,000 แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วท่อจะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วกลับเข้าไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพบว่าท่อเราเนี่ย ก็จะเสมอกับหลัง beam พอดีเลยนะครับทีนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเป็นการหาตำแหน่งที่จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเดินท่อลงมาหาปั๊มนะครับ ผมอาจจะลบท่อ ขออนุญาตลบท่อเส้นนี้ไปก่อนนะครับ วิธีการนะครับคือเราทราบว่าเรามีระยะอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่งระยะเนี่ยก็จะ set alignment เดียวกับหน้าปั๊มอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ตรงนี้ผมไม่ทราบว่าจะต้องลงตรงไหนที่แน่คือ มันต้องตั้งฉากนะครับกับเส้นที่ผมเดินที่นี่ ทีนี้วิธีการนะครับผมก็กดที่นี่นะครับ ที่ในส่วนของ equal t ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกนี่หมายถึง continue นะครับ continue ไปนะครับ แล้วกดที่เครื่องหมายบวกนะครับ ก็จะเดินได้ต่อนะครับ ทีนี้ผมเดินเว้นระยะสักประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมเปลี่ยน plane นะครับ โดยการกด Ctrl คลิกขวานะครับ เพื่อให้ plane มันหักขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็ใช้ในส่วนของ overlap snap อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการกด Shift แล้วคลิกขวานะครับ แล้วเลือกในส่วนของ perpendicular นะครับที่นี่ แล้วไปดูที่ท่อเส้นที่ 2 นะครับ ก็จะพบว่าจะมีการตั้งฉากเกิดขึ้นใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับปรับวิวนิดหน่อย โอเค แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ ทีนี้ก็มี dialog เตือนขึ้นมานะครับ this may be resource นะครับมันบอกว่าต้องใช้ cut back elbow นะครับขอดูหน่อยนะ cut back ได้ไหมเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ผมกดดู next นะครับเพื่อดู solution อ๋อ นะครับ มันไม่ตรงอย่างนี้นี่เองนะครับ เราก็จะได้ประมาณสัก solution ที่ 3 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้แล้วเราก็ accept นะครับ นี่ครับ จะเป็นการใช้ส่วนของ auto pipe route นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะอิงกับ part ที่อยู่ใน piping spec ที่เราสร้างนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงจะได้เทคนิคในการเดินท่อทำให้ทำงานคล่องขึ้นนะครับ ยังไงถ้าหากอยากติดต่อสอบถามก็สามารถสอบถามได้ที่แฟนเพจ Plant3Dtutor นะครับ แล้วก็ถ้าหากจะติดต่อเรื่องเรียนหรือว่าติดต่อสื่อการสอนก็ติดต่อได้ที่ผมโดยตรงผ่านส่วนของเพจ Plant3Dtutor ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ตามรับชม สวัสดีครับ